พอรับ channel แล้วเข้ามาให้กำลังใจ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืม subscribe ร่วมเป็น เอฟ ซี ของกันทุกคนครับพี่น้องพี่น้อง
สวัสดีครับวันนี้ จะพาเพื่อนๆนะครับ นี่ก็ประมาณ แปดโมงกว่าๆนะครับเดี๋ยวพาเพื่อนๆไปไปดูเห็ดที่เพาะไว้นะครับในกล่องของปอนะครับ จำนวนสามสิบก้อนนะครับเพื่อไว้บริโภคในครัวเรือน นะครับเดี๋ยว เช้านี้ก็จะพาเพื่อนๆไปดูไปดูกันเลยนะครับ ไปตามไปดูครับ สวัสดียามเช้าครับวันนี้เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆมาดู เห็ดที่เพาะเอาไว้ในกล่องท่อนะครับ เดี๋ยวมาดู เคยเก็บไปครั้งหนึ่งแล้วนะครับ ครั้งนี้เป็นครั้งที่สองนะครับเก็บครั้งที่สองเอามาดูกันก่อน นะครับ อ่ะเปิดดูเลย นี่ มีไหมครับมีไหม มีไหมโอ้ มากเลยครับ เยอะแยะเลยเยอะแยะเลยดูนี่ นี่ นะนี่ดูครับนี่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  เยอะแยะเลยครับเยอะแยะเลย อ่ะเราพากันมาเก็บ นะครับ นะ การเก็บเก็บเห็ดนางฟ้านะครับ อ่ะเดี๋ยวจะ บอกวิธีการเก็บเห็ดนางฟ้า เป็นเห็ดนางฟ้าภูฐานนะครับ อ่ะ เวลาเราจับนะครับเราก็จับที่โคนมานะครับแล้วก็ ค่อยๆบิดนะครับ ขยับขยับอย่างเงี้ยนะครับ ไม่ใช่ดึงทีเดียวนะครับไม่ใช่ดึงทีเดียวต้องขยับอย่างนี้ อ่ะโยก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  อ่ะ บางทีมันก็หลุดออกมาเลยทั้งหมดนะครับบางทีก็มันก็ขาด อ่ะนี่อันนี้ขาด นี่นะครับ นี่ขาดแบบนี้ พอเราเก็บเสร็จเราก็ต้องใช้หางช้อนนะครับ มาแกะ มาแกะมาแกะที่เขาขาดที่อยู่ข้างในนะครับไม่งั้นแล้วมันจะเน่านะครับนี่ สวยนะครับสวย นี่ต้องเก็บหมดแล้วนะครับตรงนี้ แม้แล้วมันบานบานแล้วไม่อร่อยนะครับ บานมากก็ไม่อร่อย อ่ะโยกโยกนะครับจับที่โคน แล้วก็โยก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 อ่า ถ้ามันขาด เราก็ต้อง ค่อยเอามา อ่าหางช้อนมาแคะนะครับ อ่าคือมันมันแน่น อ่าบางทีมันก็หลุดมาทั้ง อ่า อันนี้ก็ขาด นะครับนี่ เก็บไปหมดแล้วทีนี้ ถ้าบานแล้วไม่ดีนะครับไม่อร่อย ต้องโยกครับโยกโยกโยกซ้ายโยกขวาขึ้นขึ้นลงลงข้างล่างข้างบน นี่นี่ออกมาทางหัว นี่แบบนี้นะครับ ออกมาทางหัวนี่ นี่สวย ถ้าหากว่า เขาไม่โดนแสงนะครับเขาจะสีออกคล้ำๆนะครับ นี่ออกคล้ำๆแบบนี้ นะครับ อ่ะนี่ก็ออกมาทั้งหัว เก็บได้หมดเลย นี่ออกมาเกือบทั้งสามสิบถุงเลย ถ้าขาดเราต้องแคะ นะครับเราก็ใช้หางช้อนนะครับแคะ อ่ะเดี๋ยว ไม่ยังไม่ได้เอาหางช้อนมาแป๊บนี่ครับนี่หางช้อนนี่ช้อนนะครับ แล้วก็หางด้านนี้ นะครับด้านนี้ หาง ก็แคะออกมา ที่มันขาดเมื่อสักครู่ นะครับ ออกมาสะอาดให้สะอาดเลยครับ ก็ที่เขาขาดข้างในนะครับแคะออกมา เพื่อให้เขาออกใหม่มามาใหม่นะครับ แกะไปเลยครับไม่ต้องกลัวออกมาหมดถ้ามันค้างอยู่มันจะเน่านะครับมันจะเน่า นี่ครับ นี่จะเป็นแบบนี้นะครับ แต่ที่มันไอ ต้นมันที่ขาดอยู่ข้างในนะครับเราก็ต้องเอาออกให้หมด แม้แล้วมันจะเน่านะครับมันจะเน่ามันจะไม่งอกมาใหม่ ไม่ต้องกลัวนะครับไม่ต้องกลัวแค่ออกเลย เดี๋ยวมันจะออกมาใหม่เพราะว่าเชื้อ มันเดินตลอดแล้วนะครับ มันก็จะกระทุ้งออกมา โอเค อ่ะเรียบร้อย นะครับ ก็ไปทิ้งไกลๆ ครับแค่นี้ก็หมดละเรียบร้อยนะครับ รอบนี้เราเก็บไปแล้วก็ที่เหลือเล็กๆแบบนี้ แบบนี้ดอกเล็กๆนี้ต้องปล่อยไว้ก่อนนะครับปล่อยไว้ก่อนเนี่ย เล็กๆเล็กๆเนี่ยปล่อยไว้ก่อน ออกเกือบหมดแล้วเหลือไม่กี่ถุงแล้วที่ยังไม่ออกนี่ยังไม่เก็บนี่หนึ่งสอง สามสี่ห้าแค่ห้าถุงนะครับ นี่ ได้ตะกร้าหนึ่งนะครับได้ตะกร้าหนึ่งแล้ว กับเห็ดสามสิบถุงครับ มื้อเย็นมื้อเที่ยงวันนี้นะครับก็คงจะได้ รับประทานเห็ดต้มยำ นะครับแล้วก็ปิดไว้เหมือนเดิม แต่ให้ดีก็รดน้ำเดี๋ยวรดน้ำก่อนครับ พอเก็บเสร็จแล้วก็รดน้ำ นะครับเราก็รดน้ำ ก็เหมือนที่บอกว่ารดน้ำ ก็รด ด้านบน เห็ดก็เก็บ เอาช่วงเช้านะครับช่วงเช้ามันจะบาน นะ คืนก็ต่อ นะครับนี่ตอนเย็นก็เก็บได้นะครับ สี่ห้าดอก สี่ห้าถุง นี่รดน้ำ อย่าให้น้ำเข้า ปากถุง มันจะเกิดเชื้อรานะครับ เรียบร้อย นี่ เห็นไหมครับที่รดน้ำนี่เราไม่ได้ฉีดลงอย่างนี้เลยนะครับไม่ได้ฉีดลงไปเลย น้ำข้างบนแล้วก็ไหลลงมา จะได้ความชื้น เรียบร้อยครับ ครับนี่ครับเห็ดที่ได้ ครับหลังจากที่เราตัด ไปเก็บหน้าเก็บเห็ดมาแล้วนะครับทีนี้ขั้นตอนต่อไปที่เราจะ ก่อนที่เราจะเอาเห็ดจำหน่ายหรือจะไปเก็บไว้บริโภคนะครับเราก็ต้องมาตัดรากซะก่อนนะครับ นี่ รากก็คือบริเวณตรงนี้นะครับ การที่เราจะตัด นะครับเราก็ต้อง ตัดบริเวณนี้ออกนะครับบริเวณนี้ นี่แบบนี้นะครับ นี่ เอาส่วนที่ ไม่ไม่สวยงามออกนะครับนี่ ตัดเสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่นี่แบบนี้ นะครับก็ต้องตัด ก่อนที่จะใส่ถุงจำหน่าย นะครับ มันก็เรียกว่าตัดราก นะครับ นี่ ถ้าเป็นกระจุกใหญ่ก็ตัดทั้งกระจุกเลย นะครับตัดแบบนี้เลย แล้วก็ไปใส่ถุงนะครับไปใส่ถุงจำหน่าย หรือใส่ถุงไว้ เก็บใส่ตู้เย็นนะครับไว้บริโภค ในท้องตลาดตัวนี้ ก็บางท้องแล้วแต่ท้องที่นะครับราคา บางท้องที่ก็ ขายส่งกิโลละ เจ็ดสิบบาทบางท้องที่ก็แปดสิบบาท บางท้องที่ก็เป็นร้อยนะครับก็แล้วแต่ว่าท้องที่ไหนที่ มีคนเพาะเห็ดเยอะนะครับก็แล้วแต่นี่ ตัดรากแล้วก็จะสวยแบบนี้นะครับตัดด้านบนไม่ออก นะครับ นี่สีสวย จะไปเห็ด มีประโยชน์นะครับ สามารถประกอบประกอบอาหารได้หลายหลายอย่างด้วยกัน เช่นเอาไปต้มยำ เอาไปผัด นะครับ หรือบางคนก็เอาไป อ่า เขาเรียกว่า ไปยำก็ได้นะครับก็แล้วแต่คนจะชอบทำอะไรนะครับ ไม่ได้จำกัดว่าจะต้องทำต้มยำอย่างเดียวนะครับ เห็ดมีหลายชนิดนะครับ เห็ดนางฟ้าเห็ดฟางเห็ด หูหนู แต่ว่า ผมคิดว่าที่ง่ายๆนะครับก็คือเห็ดเห็ดนางฟ้านะครับเห็ดนางฟ้าเนี่ย เราสามารถตั้งไว้ทั้งก้อนได้ นะครับก็คล้ายๆกับเห็ดเห็ดหูหนูนะครับตั้งไว้ ซื้อก้อนมาแล้วก็วางทั้งก้อนเลยนะครับแล้วก็ให้ความชื้นเขา นะครับเรียบร้อยนี่ นะครับนี่สวยไหม สวยไหมครับเนี่ย แล้วก็ เรายังไม่ต้องล้างนะครับไม่ต้องล้างเราค่อยล้างเวลาเราจะบริโภค นะครับเวลาจะประกอบอาหารเราก็ ค่อยล้างนะครับ สวย นี่ครับนี่ ตัดรากแล้วก็สวยแบบนี้นะครับ นี่ส่วนที่ตัดออกรากของเขา นี่ นะครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ